สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะคะมาพบกับเมเตียคือเก่าค่ะ กับรายการอีสานออนไลน์ค่ะ
เย้
มื้อนี้นะคะพิเศษพิเศษนะคะเมเตียมากับพี่พลอยชมพูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะเขาเรียกว่าอะไรคะ
กระบองเพชรพูดได้
กระบองเพชรพูดได้หรือว่าน้องบองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าสิใส่งานจังใดสิเล่นแบบใดนะคะ เดี๋ยวแม่เตี่ยกับพี่พลอยชมพู่นะคะ จะมาสาธิตว่าจะเว้าตามเฮาได้แบบใดนะคะ ค่ะพี่น้องอันนี้นะคะเขาเอ่นว่าตะบองเพชรพูดได้นะคะ อันนี้แม่เตี่ยอ่าซื้อมานะคะ อยู่ราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่พลอยชมพู่นะคะ แนะนำว่าเล่นจังใดนะคะ เพื่อคุณพ่อคุณแม่อยากจะซื้อให้ลูกนะคะเนาะอ้าวไหนลองเปิดดูซิอันนี้จะเป็นที่เปิดนะคะเขาจะใส่ถ่านนะคะ ขนาดน่าจะ สอง เอ นะคะบ่ทันได้เปิดเบิงเนาะใส่ถ่านอยู่ประมาณสองก้อนนะคะสองหรือสาม
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ประมาณสองสามก้อนเดี๋ยวจะแกะให้เบิงนะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดนะคะ ปุ่มเปิดปิดเนาะพี่พลอยเปิดให้เบิงเปิดเบิงละลูก เปิดดูซิ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เรายังไม่ได้พูดเลย น้องตะบองเพชรพูดแล้ว อ๋อ อันนี้คือมันจะเต้นได้ใช่ไหมลูก
ใช่แล้วเราก็กดตรงนี้
โอ้มองมันจะมีมองอ่าปุ่มดนตรีนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนนะคะ อ่าเฮาสิปิดไว้ก่อนนะคะ พี่น้อง ถ้าเฮาเปิดหมองนี้เฮาเว้าหยังมันก็สิเว้านำแม่นบ่ลูก
แอน
แม่นโอเคหมองนี้คือหมองหมองเต้นแม่นบ่
จ้ะ
ตรงนี้เป็นที่ปุ่มที่ทำให้เขาเต้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเปิดปุ๊บ ถ้าเราพูดอะไรเขาก็จะพูดตาม แต่ว่าท่านเฮาเว้าเร็วมันก็สิฟังบ่ทันเนาะ มันก็สิเป็นบ่เป็นคำแม่นบ่ลูก
มันมันจะเป็นเออเออ
อ๋อ มันจะไม่เป็นคำไม่เป็นถ้อยไม่เป็นคำนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่พลอยชมพู่เทศให้เบิ่งนะคะ พี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องเอ่อแม่เตี่ยเสียมาให้พี่พลอยชมพู่นะคะลองเทศให้เบิ่งว่าเขาสิร้องเพลงได้บ่นะคะ เขาจะเว้าตามเฮาได้ส่ำใดนะคะ คือเว้าเร็วเนี่ยมันสิประมาณส่ำใดว่าเร็วส่ำใดที่เขาจะเว้านำได้หรือว่าช้าส่ำใดที่เขาจะเว้านำเฮาได้เริ่มแรกเราเปิดก่อนนะลูกเนาะ
ใช่
เปิดข้างล่างเลยค่ะ
เนื้อ
เดี๋ยวก่อน ต้องตกลงกันก่อนว่าจะร้องเพลงอะไร พี่พลอยร้องเพลงอะไรเพลงแรก
ถ้าหากเธอรู้แล้วเธอที่รักอยู่บ่
เอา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 เพลงแรกนะคะ เอาเพลงแรก รักควรมีสองคนนะคะ เอาเริ่มเลยละกันนะคะเอาหนึ่งสองสาม
ถ้าหากเธอ ถ้าหากเธอหูแล้ว เธอสิ เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจไปแล้ว ไปแล้ว
โอเคค่ะ จากการทดสอบนะคะก็คือพี่พลอยร้องยาวเกินไปนะคะแต่ว่าคันเฮาเว้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันก็จำได้อยู่เนาะพี่บองก็จะจำได้นะคะแต่ว่าถ้าเฮาเว้าประโยคยาวๆจังซี่เขาก็จะแบบเหมือนหยุดชะงักแล้วก็รอฟังนะคะมันจะเป็นเหมือนเทคโนโลยีที่แบบว่าเสียงสะท้อนกลับเนาะค่ะเหมือนจำคำที่เฮาเว้าแล้วก็ไปเว้าต่อนะคะ <laughs> ว่าหันนี้เป็นเพลงรักควรมีสองคนนะคะเดี๋ยวเฮาจะทดสอบกับเพลงต่อไปนะคะค่ะพี่น้องต่อไปจะเป็นเพลงที่สองนะคะพี่พลอยจะร้องเพลงพี่ลิซ่าวสันนะคะว่าพี่ตะบองเพชรนะคะน้องบองเราจะร้องได้ไหมเนาะเดี๋ยวนะเปิดก่อนเปิดกันเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งสองสาม
ลลิส A D P D U K ชมอีเลเอลาเอลาเอเซ เอลาเอลาเอเซ เอลาเอลาเอเซ อ๋อ You gonna see me, you get it out tomorrow. 지금에서 자비가 좀 มันค้างอ่ะ น้องค้าง เฮ้ย บอง
สรุปนะคะถ้าเกิดว่าร้องยาวมันสิร้องมาเฮาบ่ได้นะคะพี่บองน้องบองก็จะร้องกับเราไม่ได้เอ๊ะหรือว่าทานทานเบิร์ดเพราะว่าได้มาพี่พ่อเล่นตั้งแต่ตอนใดมานะคะจนถอปานนี้สงสัยทานเบิร์ดแล้วนะคะ
ค้าง มันค้างเฉยๆ
เนาะ มันค้างเหรอเพราะว่าเราพูดเร็วเกินไปนะคะกะเขาบอกน้ำเฮาได้เนาะค่ะสรุปก็คือพูดกับเราได้แต่ว่ามันต้องเว้าซ่าๆชัดๆเป็นถ้อยเป็นคำเนาะพี่พ่อยเล่นแบบว่าเล่นยาวร้องยาวนะคะก็เลยเฮ็ดให้แบบจำบ่ได้นะคะ
มันค้าง
มันค้างเนาะสรุปก็คือก็สนุกสนานอยู่นะคะกับหมอสำหรับแบบเด็กๆนะคะ
ผู้เฒ่า
แบบผู้เฒ่าแบบว่าแก้เหงานะคะเว้านำเขาก็สิเว้านำเฮาเนาะแต่ว่าน่าจะเปลืองถ่านอยู่นะคะอันนี้ก็ก็สามารถเล่นได้เหมาะสำหรับเด็กโตนะคะเด็กประถมจังซี่เนาะก็ให้พ่อแม่เบิ่งนำนะคะอันนี้มีหลายราคานะคะแม่เตี๋ยซื้อมาอยู่ราวๆสองร้อยกว่าบาทนะคะวางขายตามท้องตลาดแต่ว่าถ้าเฮาซื้อในแบบออนไลน์จังซี่นะคะมันก็จะน่าจะถูกกว่านี้อยู่นะคะเนาะอันนี้ก็ถูกใจนะคะ
เอาใหม่
ขอบพระคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ แม่หมูซื้อให้นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่แม่เตี่ยกับพี่พลอยชมพู่นะคะ มารีวิวนะคะ พี่บองน้องบองตะบองเพชรนะคะ ตะบองเพชรพูดได้นะคะ จังไดมือนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยพูดตามปิดก่อน ปิดหรือยังนี่
อ้าวน้องบอกว่าปิด
ปิดหรือยัง ปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยจะให้น้องตะบองเพชรนะคะ ปิดรายการของเราค่ะ อย่าลืมนะพี่น้องคะ มือนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะตกเทรนไม่ได้นะคะถ้าต้องแบบนำเทรนนะคะ <laughs> ก็คือตะบองเพชรพูดได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยนะคะ กับช่องช่องอะไรลูก
อีสานออนไลน์
เดี๋ยวให้น้องตะบองเพชรพูด เดี๋ยวนะ ช่องอีสานออนไลน์ ช่อง อีสาน ออนไลน์ <laughs> ฐานหมดนะคะ
มันค้างเฉยๆดู
อย่าลืมนะคะพี่น้องคะคันมาคลิปใดนะคะของรายการ
ช่องอีสานออนไลน์
อีสานออนไลน์ของเฮานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดเป็นกำลังใจด้วย และก็ทางเพจ Facebook นะคะ อีสานออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน น้องบองลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย